สวัสดีครับ เอฟ ซี ช้างป่าทองผาภูมิ สำหรับสถานการณ์ช้างป่าในวันนี้ก็เท่าที่ดูก็ดูอยู่สองที่นะครับ คือที่บ้านไร่ทองผาภูมิที่หนึ่งแล้วก็ บ้านภูเตยก่อนจะถึงหมู่บ้านภูเตยนะครับมันก็จะมีทางแยก เข้าไป ที่สำนักสงฆ์ของท่านอาจารย์ไพบูลย์ ก็จะมีช้างป่าชุดของแม่ส้มแม่แหว่งเจ้างาเจ้า เจ้าหน้าบากหากินอยู่โซนนั้น ก็น่าจะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบตัวโดยประมาณนะครับเท่าที่เห็นเดินผ่านหน้าก็สี่สิบกว่าตัว แต่ในป่าก็น่าจะมีอีก นะ ก็ มันเป็น พื้นที่ที่ เขาเปิดใหม่นะหลังจากข้ามแม่น้ำที่จันเดได้วันที่ข้ามแม่น้ำไปมันหนึ่งร้อยสิบตัว นะตอนที่ข้ามไปแต่อาจจะข้ามกลับมาบ้าง นะเพราะว่าเราไม่พบ เจ้าด่างเจ้าสองรูนะที่เจ้าหูรูเราไม่พบอยู่ข้างบน นะ ก็ แต่ก็ไปเจอชุดเจ้าจ่อย นะที่ไปปะปนอยู่ในโขลงเท่าที่พบเจอนะครับที่เห็นตัวเจ้าจ่อยเจ้าสีทอง ที่ไม่เจอเลยก็จะเป็นเจ้ากระใหญ่ เจ้ากระใหญ่นี่ไม่เจอเลยเจ้าคิงคองนี่ไม่เจอ ก็ไม่รู้ว่าไปหลบอยู่ทางไหน ส่วนที่บ้านไร่ก็ยังมีเจ้าสีดอพลายงามตัวนี้แหละครับ ยังคงหากินป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณ หน้าวัดนพเก้า นะก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านบ้านไร่ทองผาภูมิเนี่ยนะ ก็จะมีทางเข้าไปยัง แปลงมันแปลงสวนยางของราษฎร แต่ก็ยังอยู่ติดกับหน่วยอุทยานบ้านไร่นะหน่วยย่อยบ้านไร่ของอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ก็มีอยู่ตัวหนึ่ง แต่ถ้าโขงของเขาออกมาก็มีหลายตัวนะครับก็จะมีทั้งช้างงา ช้างสีดอช้าง ช้างพัง โขงบ้านไร่เป็นช้างที่ค่อนข้างจะดูยาก นะโดยปกติแล้วเนี่ยพอได้ยินเสียงคนพูดกันหรือเสียงรถเสียงอะไรเขาจะวิ่งหนีเข้าป่าเลยแล้วไปแอบ นะแต่บางครั้งการที่เขาวิ่งไปแอบก็จะแอบใกล้ๆนะแอบไม่ไกลนะ <laughs> ถ้าเราเดินไปโดยไม่ระมัดระวังหรือไม่จ้องดูให้ดีเนี่ยอันตรายนะครับเพราะว่าช้างเวลาที่เขาได้ระยะที่เขาจะจู่โจมเขาก็จะบุกเข้ามาทำร้ายเราได้ทันทีเหมือนกัน ด้วยความหวาดระแวงนะ แต่ถ้า เราเห็นเขาก่อนเราก็ หลีกเลี่ยงได้นะครับ ไปดูช้างบ้านไร่ก็ใกล้หน่อยนะก็ขับรถไม่ไกลนักไปกลับก็ใช้เวลาสัก ไปอย่างเดียวก็สักครึ่งชั่วโมงแล้วไปขับวนบ้างอะไรบ้าง นะ ก็มืดๆก็กลับบ้านได้แต่ถ้าไปภูเตยที่ไกลมากนะใช้เวลาขับรถอย่างเดียวก็ชั่วโมงครึ่งนะครับไปอย่างเดียวไม่นับที่ไปวนอีกกลับอีกชั่วโมงครึ่ง นะ ก็ลองคิดดูว่ามันจะไกลแค่ไหนนะ แล้วก็ จะเจอกันช่วงระยะเวลาสั้นๆที่เขาเดินข้ามถนนเท่านั้น เพราะว่าเขาเข้าไปในป่าแล้วหมดโอกาสที่จะตามไปดู เพราะมันเป็นพื้นที่ของ อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะ ซึ่งสำนักงานตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับแต่ก็มีพื้นที่คลุมมาถึงทองผาภูมิเป็นเขตติดต่อ เป็นป่าใหญ่มากนะแล้วก็ตอนนี้ หน่อไม้กำลังเกิดเต็มไปหมดนะช้างกินทิ้งกินขว้างเลย เท่าที่ไปดูก็มีสัตว์อื่นๆที่เราพบเจอปะปนกันไป ก็จะมีลิงบ้างค่างบ้าง แล้วก็ นกอะไรไก่ฟ้านะครับไก่ฟ้า ก็เป็นสัตว์ที่ปะปนกันไปสวยงาม กระรอกน้อยมากนะก็มีประปรายแต่ว่าเจอน้อยนะก็ มีธรรมชาติที่สวยงาม รวมทั้งแหล่งน้ำลำธาร น้ำตกอะไรเพราะมันเป็นภูเขาสูงเขตติดต่อกับเขตทุ่งใหญ่นเรศวร ดังนั้น พื้นที่หากินเขาจึง มีบริเวณกว้าง ตอนนี้ก็ผลกระทบกับราษฎรก็น้อยอยู่นะเพราะว่ายังมีอาหารที่เขาสามารถเลือกกินได้เยอะ แต่ถ้าหมดหน้าหน่อไม้เนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีว่าเขาจะ ทำอย่างไรหรือเขาจะเข้าป่าลึกหรือจะเข้ามากินมันกินข้าวโพดของราษฎรอันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่โขลงของแม่แหว่งเนี่ยอพยพ กันขึ้นไปยังบ้านภูเตย แต่ก่อนหน้านั้นมันก็มีช้างเก่าแก่อยู่ก่อนแล้วก็มีนะแต่ชุดนี้ก็ตามขึ้นไปนะก็นี่ก็เป็น เจ้าสีดอพลายงามที่อยู่บ้านไร่อยู่เป็นประจำนะก็พบจะเห็นบ่อยๆระยะหลังๆนี่ก็จะพบเจอบ่อยขึ้นนะครับ แต่ถ้าโขลงเขาออกมาก็อีกยี่สิบกว่าตัวก็มีช้างงาเล็กๆรุ่นเดียวกับเขาเนี่ยอีกประมาณสี่ตัวก็สวยงามนะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ช้างป่าทองผาภูมิวันนี้นะครับก็รายงานกันเพื่อทราบนะครับสวัสดีครับ